ก็กราบสวัสดีนะคะทุกคนนะคะ คนดูทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวรีเทนเนอร์ไร้เหงือกนะคะ ก็ของเพิ่งมาส่งวันนี้นะ เราก็คือสั่งไปประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วทุกคน สั่งในเฟซนะคะ ถ้าใครสนใจเราจะทิ้งลิงก์ทิ้งชื่อเฟซพี่เขาไว้ให้นะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมมันเหมือนกับรอยแกะนะ เรายังไม่แกะนะคะ ทุกคนตามหลัก คือเออแม่ของเรารับของให้เราก็เลยลองแกะดูว่ามันคืออะไรนะคะ แต่เรายังไม่เห็นนะคะว่าเป็นรูปร่างยังไง อันนี้เป็นที่อยู่นะ ก็คือต้องปิดไว้นะคะทุกคน ถ้าได้ยินเสียงฝนขออภัยนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะแกะก่อนนะคะ ขออนุญาตแกะก่อนนะ นี่ นี่นะคะทุกคน ก็ราคานะคะ รวมส่งไปทางเป็นโอลิงสีเขียวใสนะคะทุกคน ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ว่าที่แรกเราสั่งรางรถไฟพี่เขานะคะ รางรถไฟจะหนึ่งร้อยสี่สิบรวมส่งไปทางแล้ว ก็คือแบบพี่เขาไม่รู้ไงว่าเรายกเลิกพี่เขาก็เลยส่งมา เราก็เลยบอกให้ของตีกลับนะคะทุกคน ก็พอดีเราชอบสีเขียวเนาะ เดี๋ยวเราไปแกะกันนะคะทุกคน ไปนี่นะคะก็คือของสวยดีนะคะทุกคน ก็เราไม่ได้บอกให้พี่เขาเอากันเจ็บเนาะ เพราะว่าเราชอบแบบใส่แบบไม่มีกันเจ็บนะ มันจะใส่ง่ายกว่านะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือเราถ่ายในแบบห้องนอนของเรานะ ก็นี่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจเราจะทิ้งเพจพี่เขาไว้ให้นะ ก็คือแบบพอดีปากนะคะทุกคน ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ มีทั้งแบบลิปสติก แล้วก็ทั้งท่อสี โอลิงรางรถไฟเชน มีครบหมดนะคะ ก็แล้วแต่เราจะสั่งเลยนะ แต่ว่าก็จะรอของนานหน่อยสำหรับคนรอได้นะคะ แต่ว่าของดีมากนะคะทุกคน ก็เราจะให้ดูใกล้ๆนะ บอกไว้ก่อนนะคะ มันเป็นแบบมีเขี้ยวนะคะทุกคน มองแบบนี้อาจจะดูว่าไม่มีเขี้ยวแต่มันมีนะคะ คือสีแบบความจริงก็คือสวยมากทุกคน แต่สีในกล้องไม่ค่อยสวยต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ก็อย่าลืมไปซื้อร้านของพี่เขานะคะ ทิ้งเพจไว้ด้านล่างคลิปเลย ก็สำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดอีกครั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ